อยากจะใช้กฎแรงดึงดูดในเรื่องของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แต่ทำทีไรก็ไม่เห็นได้สักทีนะคะ หลายคนมักจะ สงสัยว่า เอ๊ะ ในเมื่อกฎแรงดึงดูดเขาบอกว่า ถ้าต้องการสิ่งใดให้ส่งความปรารถนาหรือว่าสิ่งที่ต้องการนั้นออกไปนะคะ แล้วมันจะไปดึงดูดในสิ่งที่เหมือนกันนะคะ เข้ามาหาเรานะคะ แต่ทำไมทำแล้วเราถึงไม่ได้สักทีนะคะ เรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราจะดึงดูดสิ่งใดนะคะ เราต้องเป็นสิ่งนั้น นะคะ ถ้าเราอยากจะดึงดูดในเรื่องของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เราก็ต้องเป็นคนที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ และหลายคนก็จะมีคำถามว่า ก็ในเมื่อความเป็นจริง หรือในชีวิตปัจจุบันของเรา เราไม่ได้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ และเราจะรู้สึกอย่างนั้นได้อย่างไร สิ่งที่เราจะปลดล็อกในเรื่องของความคิดของเราตรงนี้ได้นะคะ มีอยู่คำหนึ่ง คำนั้นคือคำว่า ขอบคุณ เวลาที่คุณได้รับสิ่งของจากใครเนี่ยนะคะ คุณจะขอบคุณเขา และสิ่งที่คุณขอบคุณ คุณมีความรู้สึก อิ่มเอมใจ มีความรู้สึกมีความสุข ทีนี้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าคุณต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมีในวันนี้ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่มีในอนาคต อย่างเช่นว่าวันนี้นะคะ คุณอาจจะมีบ้านหลังเล็ก หรือว่าคะแล้วคุณอยากจะมีบ้านหลังใหญ่กว่านี้ นะคะ ให้คุณขอบคุณบ้านหลังเล็กที่คุณมีอยู่ตอนนี้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยนะคะ เขาก็ช่วยคุณนะหลบแดดหลบฝน หรือว่าวันนี้คุณอาจจะมีเงินเดือนแค่เดือนชนเดือน แต่คุณอยากจะมีรายได้มากกว่านี้ สองถึงสาม เท่านะคะ ก็ให้คุณขอบคุณนะคะจำนวนเงินที่คุณมีในวันนี้ เพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ทำให้คุณอิ่มข้าวได้ทุกมื้อค่ะถ้าคุณยังไม่เห็นคุณค่าหรือไม่ขอบคุณในสิ่งที่คุณมีในปัจจุบัน คุณก็จะไม่ได้ในสิ่งที่คุณมีในอนาคต และการใช้กฎแรงดึงดูดในเรื่องของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาสื่อสารการผ่านความรู้สึกค่ะ เขาไม่ได้สื่อสารผ่านคำพูด